เดี๋ยวไปดู
ก็คือก็คือก็คือหนูก็จะใช้ ลักษณะของสีไม้แหละที่มันดูบางเบาแล้วก็แต่ว่าอย่างเมื่อกี้ที่บอกมาก็คือมันอ่อนโยนแต่ว่าหนูก็ใช้เส้นสายที่มันเป็น แข็งแรงอะไรอย่างนี้ได้ไก่สวยมากเลยครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
โอ้เนาะอ่าโอเคภาพนี้ มีหลายคนเลยคอนเซปต์ยังไง
ชิ้นนี้เป็นตัวปิดจบของ thesis ค่ะ
ครับผม
เราแค่ รู้สึกว่าอยากเอาสัตว์ทุกชนิดที่เรารู้สึกว่าเรานำมาทานหรือว่าเรา
นำมาใช้อ่าฮะ
ใช้ ในชีวิตอะไรเงี้ย เราเอาเขามาผสมผสานในงานแล้วแบบเราอยากได้ความเวอร์ เราอยากได้ความมีพลังของภาพ เราก็เลยใส่ตัวละครเพิ่มเข้าไป แล้วก็ใส่สิงสาราสัตว์อะไรเงี้ยค่ะ แบบว่าเพิ่มเข้าไปในผลงานด้วยแบบเยอะๆ <laughs> หนูรู้สึกว่าแบบเหมือนตอนนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นชิ้นงานสุดท้ายแล้วเราอยากรู้สึกแบบเอาหน่อยวะบ้าพลังหน่อยอะไรเงี้ย เราก็เลยใส่เต็ม
อืม ก็คือใส่ลงไปเยอะตัวหน่อย
ใช
จะมี่ลิงมีอะไรด้วยเอ้ยแล้วตัวคนของเราเป็นทรงผมประมาณอย่างนี้ตลอดเป็นเอกลักษณ์
จริงๆบางครั้งเวลาเราทำงานเราอาจจะอิงถึงตัวเองบ้างนิดหน่อย
ครับผม อ๋อ
แบบทุกเช้าที่เราส่องกระจก
อ่าครับผม
ทุกครั้งที่เรามองหน้ามองตาตัวเองค่ะเราก็จะมีความรู้สึกว่า เหมือนมีบางครั้งที่เราเอาความเป็นตัวเองเข้าไปใส่ในผลงาน
อืมอืม
มีบ้างค่ะแบบว่าหนูเคยทำงานวาดรูปกับศิลปินเพื่อนๆหลายๆคนก็ ลายเส้นเขาจะมีความเป็นตัวเองนิดนึงหนูก็เลยแบบเฮ้ยแบบว่าฉันเห็นหน้านี้ทุกวันฉันแบบใส่ทุกวันก็เลยแบบใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปแบบผ่านดวงตาผ่านทรงผมผ่าน
ครับผม
character ความเป็นเราอะค่ะ
อืม ก็คือตอนนี้ดวงตาเป็นเอกลักษณ์แล้วใช่ไหมฮะมีขีดข้างใต้ใช่ไหมครับแล้วก็ทุกทุกดวงนี้ กลมโตหมดนะครับก็ส่วนตัวใบหน้าทรงผมก็จะเป็นเอกลักษณ์เนาะ
มันเป็นสิ่งที่หนูอยากให้ผู้ชมมองที่สุดเลยในงาน
อ๋อ
เลยทุกครั้งที่หนูทำชิ้นงานแต่ละชิ้นนะคะ
ครับผม
หนูรู้สึกว่าอยากให้เขามองไปที่ดวงตาดูแบบว่าอยากให้เขาจดจ้องไปที่ดวงตาของเราอยากให้เป็นสิ่งแรกที่เขาแบบ
อืม
จ้องเข้าไปอ่ะ
อ๋อก็คือมองที่ดวงตาก่อนใช่อันนี้
ใช่ ค่ะ
อันนี้คือคอนเซปต์ประมาณ
อันนี้เป็นเกี่ยวกับการหลีกหนีการถูกมัดอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาเป็นแกะแล้วเราก็อยากสื่อให้เห็นถึงแบบ
ครับ
เชือกที่มัดอยู่ด้านล่างเหมือนแบบเราไม่สามารถไปไหนได้ค่ะเป็นเซตเดียวกับเอ่องานที่เป็น
อ๋อ อ่าที่เป็นตัวแรกอ่าตัวนู้น
ตัวทีสิทธ์เลยใช่ค่ะ ก็จะเป็นคอนเซปต์เดียวกันแบบว่าเราอยากสื่อให้แบบแกะมีความแบบเราถูกผูกมัดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นแกะเนาะแล้วก็ถูกผูกมันแกะร้องไห้ด้วย
ใช่
ขนาดหลับตายังตาโตเลย
ช่วงนั้น หนูรู้สึกว่าตัวละครจะมีความออกมาบิดเบี้ยวเล็กน้อยเพราะว่าเราอยากให้คนเราจ้องไปที่หน้าก่อนแบบว่า
อ๋ออยากให้ไปต้องในที่นั่น
พอจ้องไปที่หน้าปุ๊บเราก็รู้สึกโอ๊ยสวยจังอะไรเงี้ยสักพักก็จะอุ๊ยร่างกายมันมีความบิดเบี้ยวมันมีความงดงามอย่างไม่แท้จริง
อืมก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นความบิดเบี้ยวที่มันเป็นเสน่ห์แต่ว่าไอ้ตรงที่ลงน้ำหนักเข้มๆอันนี้ลงยังไงอันนี้
มัน อ่า ตรงนี้ใช้สีอะคริลิกค่ะ
อ่าเหมือน อ๋ออะคริลิกมาเติมเหมือนกับหงอนไก่อันนู้นใช่ไหมอันอ๋อก็คือถ้าตรงไหนที่ต้องการเน้นที่มันมันเข้มขึ้นมาก็ความหนาแน่นของสีก็คือใช้อะคริลิก
ใช่ ใช่
เขาขอแต่นิดเดียวในงาน
ตอนนี้เราอยากทดลองให้มันมีความป๊อปขึ้นมาบนงานแบบว่าอยากให้มัน
ให้มันมีอะไรมากขึ้น
ใช่เราก็เลยแบบว่าใส่เทคนิคนี้ลงไป
ได้งั้นไปดูปูอ่ะแล้วอย่างอย่างปูนี้ไม่ไม่ได้อะคริลิกไหม
ไม่ค่ะอันนี้เป็นสีไม้
อันนี้ลงหนัก
อันนี้ลงหนักเลยอันนี้เป็นชิ้นล่าสุดของหนูเองค่ะ
ครับผม
ตอนนี้หนูทำงานแล้วก็กำลังศึกษาเกี่ยวกับเรื่องในทะเลอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็
อ่า
มีบ้านอยู่สมุทรสงครามด้วย อันนี้จะเป็นแบบว่าสื่อเกี่ยวกับการปกป้องมีความซ่อนอะไรอยู่ในแบบว่า ในใจในตัวค่ะมันคือมีกระดองปูที่แข็งแกร่งแบบกำลังปกป้องตัวเราเอาไว้
อืม ครับผม
ซึ่งชิ้นนี้หนูแบบภูมิใจนำเสนอเรื่องสีมากเพราะว่ามันเป็น อีกหนึ่งชิ้นเลยที่เราแบบลองที่จะเปลี่ยนสีมาเป็นสีส้มสีแดงให้มันมีความจัดจ้านมากขึ้นนะคะ
อ๋อก็คือเลือก อ่าเลือกเลือกสีที่มันโทนที่มันสด มากขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ลงน้ำหนักมากขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่าสไตล์เทคนิควิธีการยังเหมือนเดิม
สิ่งที่เราอยากสื่อที่สุดเลยคืออารมณ์บนผลงานค่ะต่อให้ถึงบางครั้งบางคนจะไม่ได้มองในตัวสายตาแต่เราอยากให้มันมีความอารมณ์มันมีความเร่าร้อนมันมีความสดใหม่อยู่บนผลงานนะคะเราก็เลยเลือกที่จะลองใช้แบบสีแดงสีส้มดูให้มันรู้สึกเหมือน
อืม
impact มีพลังขึ้นมาค่ะ
อืม
อยากใช้ background ให้มัน soft ลงนิดนึงมีความอ่อนโยนมาตัดแบบเบาๆเหมือน feel อุ่นๆอบอุ่นอะไร
อืม
feel นี้ค่ะ
เรารู้สึกดีขึ้นพอใช้อย่างนี้
รู้สึกดีขึ้น
นะ หลังๆก็จะเริ่มมีสีสันคือคือจริงๆจริงๆศิลปินใช้สี ในชิ้นงานเนี่ยหลายเอ่อไม่ไม่ได้มากโทนไม่ได้มากสีไงมันก็เลยไปในทางเดียวกันพอมาเป็นสีสดๆอย่างนี้มันก็ดู
มันมีความแปลกใหม่มันดูมีพลัง
มีพลัง อ่ามีครับเมื่อกี้บอกว่าบ้านอยู่ที่ไหนนะครับ
สมุทรสงคราม
สมุทรสงครามอ๋อก็คือจะเป็นมีปูแหละปูดำใช้ปูทะเล่
ใช
เยอะเราก็อยากจะอนุรักษ์หรืออะไรด้วย
เราเหมือนทำสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมาเยอะแล้วเราเลยอยากจะลงดำดิ่งไปในทะเลบ้างแล้วอยากแบบลองวาดสัตว์ที่มีเปลือกดูเพราะว่าด้วยความเทคนิคหนูมันเป็นความแบบหลอมเหลวอะค่ะหนูเลยรู้สึกว่าเอออยากให้
อืม
สิ่งที่มีสัตว์เป็นเปลือกแข็งอะค่ะ ลองมาแบบในมุมของความหลอมเหลวบ้างว่ามันจะน่าสนใจขนาดไหน
อืมก็คือเราก็บิดเบี้ยวรูปทรงมันออกไปแต่ว่ามันยังดูรู้อยู่แหละก็เน้นเป็นสรีระเป็นอย่างที่บอกนะครับแต่ลายเส้นนี้ตัดตัดด้วยสีเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
สวยสวยมาก
หนูทุกชิ้นงานหนูร่างด้วยสีหมดเลย ซึ่งความยากของมันคือทุกๆชิ้นหนูจะพลาดไม่ได้ค่ะ
อ่า
คือพลาดอาจจะมีแก้ได้บ้าง แต่ว่าแก้ในที่นี้เราก็คือประยุกต์ไปตามความรู้สึกของเรา
ก็คือเปลี่ยนไปแต่มันลบไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราก็จะด้นสดเลย
อ๋อ
เดี๋ยว
คือคือเข้าใจพอพอมันเป็นบนบนพื้นที่มันขรุขระมันก็จะลบไม่ได้ถ้าเป็นบนกระดาษมันอาจจะเรียบๆมันอาจจะลบได้อ่าแต่ก็โอเคนะครับก็เติมแล้ว background ก็สวยอันนี้ลงลงหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ลงลงหมดเลย
โอ้โหลงได้บางบาง
ลงเป็นเคลือบบางๆไว้
บางบางแล้วลงได้สม่ำเสมอมากศิลปินเชี่ยวชาญกับเทคนิคนี้จริงๆอ่าอันนี้อันนี้น่าสนใจดูมันมี story
ชิ้นนี้จริงๆมีอยู่สองชิ้นค่ะ
เหมือนมันเล่าเรื่อง
เป็น
อ่ามีสองชิ้น
ชิ้นนี้เป็น identity สอง แต่ว่า identity หนึ่ง
ครับผม
มีคนรับไปแล้ว แต่ว่าอันนี้หนูฟุ้งซ่านเลยค่ะ อันนี้ความหมายที่ซ่อนอยู่ไม่มีเป็นแบบเหมือนจินตนาการโลก โลกมหัศจรรย์แบบโลกวันเดอร์แลนด์ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาเหรอฮะหมายความว่ามันมันเป็นอะไรที่เป็นแฟนตาซีผสมด้วย
แบบว่า เหมือน ใช่ค่ะ เราอยากให้สัตว์ของเรามีความแปลกใหม่ เราใส่ปากเป็ดเข้าไป เราใส่กระดองเต่าเข้าไปในเป็ด เราแบบว่ามีความประยุกต์ดอกไม้ต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ ให้มันมีความแบบว่าขรุขระ
อ๋ออ๋อเริ่มผสมอ่าครับผมเข้าใจละ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เราเราอยากให้เขารู้สึกว่ามีความแบบแฟนตาซีขึ้นมาในงานบ้าง
เออชิ้นหนึ่งนี้ไปแล้วชิ้นสองรอคนมารับอยู่
ใช่
เออแต่สวยนะครับสวยกลับมาไอ้ลายตรงนี้สวยจังเลย
หนู
เป็นกระดอง
อยากลองทุกครั้งที่ทำสัตว์เปลือกแข็งเราสนุกมากๆ
อ่า
เพราะว่าหนูอยากถ่ายทอดออกมามากๆ
พูดถึงปูผมเมื่อวานเพิ่งไปเจอปูทศกัณฐ์มาในโขนสัตตพาลีเขาเพิ่ง <laughs> เมื่อวานเป็นรอบสื่อเขามีปูทศกัณฐ์ด้วยออกมาสู้กับพาลีอ่าแล้วเป็นแล้วก็เป็นปูนี่แหละปูยักษ์เลยแล้วก็ตรงกระดองเขาก็เป็นหน้าวาดเป็นหน้าทศกัณฐ์มาสู้กับพาลีนะครับดีเป็นสัตว์เปลือกแข็งที่หนูชอบส่วนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปจบอันนู้นอันนี้มาสเตอร์ใช่ไหมครับ
อ๋อ มันน่าสนใจ ค่ะ ชิ้นนี้จะเกี่ยวกับการปกป้องล้วนๆเลยค่ะ
อ่า
บางครั้งเราเป็นเซตเดียวกับทีสินเหมือนกัน จะเป็นเกี่ยวกับสัตว์ทดลอง เราแบบเห็นลิงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย เขามีความใกล้เคียงกับความเป็นเรา หมายถึงความเป็นมนุษย์มากที่สุดอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบเพิ่มแบบเป็นแม่กับลูกอะไรเงี้ย
อืม
แบบเป็นการปกป้อง
เป็นการปกป้องนะครับอันนี้ก็คือเป็นแม่แล้วก็ปกป้องลูกแต่ว่ามีลิงมีอะไรมาด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ผสมอยู่ในหลายๆอย่าง
ก็คือเหมือนชิ้นนี้เราเลือกที่จะใช้ลิงเป็นตัวเสนอ เราก็เลยมีรูปฟอร์มแบบ มาผสมกันให้แบบมันดูมีความเป็นลิงหน้าแบบมีความเป็นลิงหูเป็นลิงอะไรอย่างเงี้ย
คือพอพอบอกว่าเป็นเทคนิคสีไม้คนจะเข้าใจว่าง่ายจริงแล้วน่าจะยากกว่า ก็ใช้
ยาก
เพียงแต่มันไม่แค่มันไม่วุ่นวายในเรื่องว่าต้องมาเลือกสีผสมสีหรืออะไรอย่างนั้นแค่นั้นเนี่ย
สีไม้หนูรู้สึกว่าความยากของมันคือการใช้เวลาแล้วก็เหมือนใช้น้ำหนักยังไงให้มันมีความน่าสนใจไปเหนือกว่างานที่ตัวสีหนาแล้วก็มีน้ำหนักอะค่ะ
อืม
แบบว่าเราต้องใช้การถ่ายทอดเยอะมากๆแล้วก็ การที่แบบว่าความยากของการลงบนแผ่นฟิล์มคือมันไม่สามารถลงเข้มได้เลยในครั้งเดียวอะค่ะซึ่งเราต้องค่อยๆ
มันต้องเป็น layer เป็นชั้น
กดขึ้นมาเรื่อยๆจนแบบว่าสุดท้ายแบบเขามีน้ำหนักให้ผลงานมันเทียบเท่ากับสีที่เขาแบบว่า
ๆอ่า
เหนือกว่าแบบว่าเข้มกว่าน้ำหนักเยอะกว่าอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องใช้แบบว่าพลังมากๆแล้วก็เวลาในการทำงาน
ก็คือมือต้องแข็งมากแล้วก็ใช้เวลาที่ลงให้สีมันเข้มขึ้นมาอย่างอย่างไอเนี้ยก็คือ เราต้องลงหลายๆชั้นหลายๆรอบหลายๆทีใช่ไหมครับให้ให้มันเข้มขึ้นมา
ใช่ค่ะ บางครั้งแบบว่าส่วนหัวหรือว่าแบบส่วนที่เราต้องเน้นเราต้องลงชั้นแรกก่อน
อ๋อลงชั้นแรกก็คือให้ความทันกับอืม
ลงชั้นแรกก็คือ มือเบาที่สุด แล้วก็ชั้นที่สองเราจะค่อยๆเพิ่ม
อืม
layer เพิ่มน้ำหนักขึ้นมาจนแบบว่ามันเริ่มมีมิติค่ะ
อืมอย่างน้ำตาลนี่ก็ลงทีหลังวาดหน้าก่อน แล้วก็ค่อยมาเติมน้ำตาล
น้ำตาอันนี้ลงเลยค่ะแบบว่าลงไปเป็นส่วนๆเลยจริงๆสีไม้มันดีตรงที่มันสามารถลงเป็นจุดๆได้แล้วเราค่อยมาเหมือนแอดเพิ่มแบบเพิ่มน้ำหนักเอาใช่ไหม
น้ำตาล ลงเลยอ๋อ มาเพิ่มมาอ่าโอเคแต่ดูองค์ประกอบภาพแล้วสวยมากนะครับได้ทีนี้มาขอดูอะคริลิกอันเดียวที่มีนิดนึงเล่านิดอันนี้สดใสเลย อันนี้เดี๋ยวยืนข้างอันนี้เป็นงานอะคริลิกเอามาโชว์ใช่ไหมด้วยใช่ไหมครับ
ชิ้น ค่ะ ชิ้นนี้สีค่อนข้างสดใสเนื้อหามัน คือการพักผ่อนอย่างแท้จริงค่ะ
อืม
แบบว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมีความเหนื่อยความอะไรอย่างเงี้ยในชีวิตเรารู้สึกว่าการเล่าเรื่องของผลงานเราอยากเล่าเรื่องให้มันดูสบายดูง่ายคนมองแวบเดียวแล้วเขาเข้าใจตัวผลงานเราเลยค่ะก็เลยใช้ สีอะคริลิกเป็นคนนอนอยู่เฉยๆหลอมเหลวไปกับการพักผ่อนนะคะการพักผ่อนก็คือการพักผ่อนอย่างแท้จริงก็คือ
อืม
เราอาจจะไม่ต้องออกไปข้างนอกเราอาจจะแค่นอนอยู่เฉยๆไหลไปกับพื้นของเรา
จระเข้อ้าปากว่ะพักผ่อนนะ ใช่ไหมประมาณนั้นสวยแต่ก็สวยนะอาจจะแตกต่างกับเทคนิคที่เป็นสีไม้แต่ว่าก็โอเคก็สวยมายืนตรงสว่างสว่างนิดนึง
<laughs>
นะโอเค มาคุยขออนุญาตถามเรื่องเทคนิคความสำคัญคืออย่างเมื่อกี้ที่ศิลปินเล่ามาก็คือก็คืออย่างที่บอกว่าช่วงเวลาหนึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องอ่าอาจจะต้องหาอะไรที่มันง่ายๆหรือว่ามันราคาไม่แพงมากก็มาใช้ใช้สีไม้แล้วเจอแล้วทีนี้เราก็ใช้สีไม้ในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะมาตลอดอย่างอย่างซีรีส์เนี้ย มองว่าความสำคัญของเทคนิค วัสดุที่ใช้ มันมีมากน้อยขนาดไหนหรือไม่จำเป็นหรือเราในเชิงศิลปะเราสามารถประยุกต์ได้เอาเอาเข้าแสงหน่อยอ่าจะได้สว่างหรือว่าในเชิงศิลปะเราสามารถประยุกต์เอาอะไรหลายๆอย่างมาใช้ได้อย่างงานหนูก็เกิดจากการ ประยุกต์ขึ้นมา
หนูรู้สึกว่าศิลปะมันสามารถใช้ทุกเทคนิคทุกอุปกรณ์นะคะถึงแม้ว่าแบบในช่วงเวลาหนึ่งเราอาจจะยังไม่ได้พร้อมสำหรับอุปกรณ์แต่ว่าจนวันหนึ่งที่เราทำงานศิลปะจริงเราถึงจะได้รู้ว่าอุปกรณ์หรือว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นเท่าความรู้สึก ที่เราอยากจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาค่ะ
อืม
จนตอนนี้แบบว่าทั้งสีไม้อะไรมันก็กลายเป็นเทคนิคหนึ่งของเราไปที่เรารู้สึกว่าแบบ มันมีเอกลักษณ์แล้วก็
อืม
อยากให้ทุกคนลองมา ทดลองใช้มันดูแบบว่าลองหันมาแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แค่สีไม้มันสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นแบบในทุกๆอย่างเลยค่ะแบบสีทุกๆประเภทเราสามารถประยุกต์ใช้อะไรได้มากกว่าที่มันเป็นอะค่ะเราแบบว่า
อืม
สนับสนุนมากๆแบบว่าตัว เทคนิคสีมันไม่ได้มีความไม่ได้มีความไม่ไม่มีปัญหาไม่มีอะไร
ได้แล้วก็ งานก็ออกมาสวยเนอะแล้วก็เป็นสีไม้ที่แบบสวยมากจริงๆฝากนิทรรศการครั้งนี้นิดนึงให้คนมาชมจัดที่ไหนอะไรยังไง
ก็ฝากนิทรรศการซ่อนนะคะ Conceal ที่ Joyman Gallery ไว้ให้ทุกๆคนมาร่วมกันตั้งแต่ สองพฤศจิกาถึง
ถึงสามสิบพฤศจิกายนก็คือทั้งเดือนเลยนะครับ
สามสิบ ค่ะ ใช่ค่ะก็
ก็มาชมได้เขาเขาหยุดวันจันทร์นะครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงหกโมงเย็นนะก็มาดูงานเทคนิค
ค่ะ
สีไม้ที่สวยมากๆไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอเหมือนกันนะครับ
ก็
สวยสวยจริงๆครับสวยจริงๆแล้วก็ นะขอให้งานประสบความสำเร็จขอให้ขายได้เยอะๆนะครับ
ขอ ขอ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอฝากผลงานซ่อนเอาไว้ด้วยค่ะแบบมาดูกันว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ในงาน
ได้ ซ่อนอยู่อ่ามันซ่อนอยู่ในใต้เทคนิคใต้อะไรหลายๆอย่างอะไรล่ะโอเคครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ